โอเค นี่
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
ไม่ ไปหาพี่เมย์
โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปหาพี่เมย์
ที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ที่บ้านพี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เอาเหรอ
โอเค let's go ไปเลย
ค่ะวันนี้พวกเราก็จะพากันออกไปหาน้าเมย์นะคะพอดีว่าน้าเมย์ป่วยเข้าโรงพยาบาลน้าเมย์บอกกลับบ้านวันนี้ก็เลยจะไปหาที่บ้านกันเลยค่ะ
แม่จืออันนี้น่ะ
ถึงแล้วตอนสุขภาพดีๆก็ไม่มีเวลามาพอตอนเจ็บป่วยก็ดันมีเวลามาซะงั้นไม่เข้าใจจริงๆค่ะ
น่าจะเท่ากันละมั้ง ใช่มันต้องล้อเขาคิดว่าเขาจะล้อเฉยๆไงเขาไม่คิดว่าต้องตัดหมดลูก
<laughs> แข็งแรงก็มัวทำแต่งานพอเจ็บป่วยก็ค่อยได้เห็นกันคู่อื่นเจอกันสังสรรค์เฮฮาตัดมาคู่เราป่วย1ปีเจอกัน1หนค่ะ
แต่คุณครูซื้อของจริงๆ
แต่
ตอนนี้ก็กำลังมาทำการจับนางตัดผมนะคะ การผ่าตัดพักฟื้นของนางต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ ผมยาวมากรุงรังไปหมดทำอะไรไม่ค่อยสะดวก ก็เลยจะตัดให้ถึงประมาณ
กลายเป็นรูปผมแทน
บ่าไหล่ก็พอค่ะ เป็นผู้หญิงนี่มันลำบากจริงๆนะคะ เหมือนเคสเพื่อนเราไม่มีลูกก็เจ็บปวดทรมานเหมือนมีลูกค่ะรอบนี้นับได้เป็นรอบที่2ของนางที่ต้องทำการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกจากมดลูก ถ้านับว่าเป็นลูกก็คงจะมี2คนเท่าๆกันกับเราเลยล่ะค่ะ
ผมกูจะบานแล้ว
ปัญหาผู้หญิงวัย 30 บวกขึ้นไป
เพื่อน
จะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้น การตรวจประจำปีนี่สำคัญมากเลยนะคะ
สี่รอบ
ไม่ว่าจะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งปากมดลูก การตรวจประจำปีของผู้หญิงเราทุกคนถือว่าจำเป็นและสำคัญมากค่ะ หลังจากแผลผ่าตัดหายดีลำดับต่อไปก็คือการ
เท่าไหร่วะ สี่
ควบคุมน้ำหนักของนางนะคะ
สี่นะ
ผมกูเยอะจัง
แต่ตอนนี้ขอตัวไปตัดผมให้นางให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
สี่ ห้า
เริ่มรู้สึกเสียดายแล้วว่ะ
กิน
เพื่อนตามมาเพื่อนตามมา
อย่าสิซัดทรงขึ้นมาเด้อเพื่อนเด้อมึงอย่าสิเล่มขึ้นเด้อเพื่อน มันยาวซ้ำที่กูเห็นนะมันดีแล้วเด้อเพื่อน
เล็มไปเล็ม ถึงกกหูทำไง พอดีแล้วเนี่ย เชื่อกู ไหนมึงส่องกระจกดิ
โอ้
ไหนให้กูดูหน้าสิ
เออกำลังดี กูเห็นแต่หน้ามึงมึงเห็นหน้ากูไหม
อันนี้มันเป็น
แต่กูรู้สึกว่ากูออกมาแล้วท้องกูสบายกว่าอยู่ในโรงพยาบาลนะ
ถ้ามัน
มันไม่โกโก้เคเค
แม่ไม่ใช่แม่ตัดผมให้พี่เมย์ละ
มันบ่คือลูกพี่เมย์อ้วน พี่เมย์ผอมก็หน้าตัดอยู่หรอกพี่เมย์อ้วน
มันเป็นอะไร
นอนเล่นรถนี่เอาเสื่อพี่เมย์ไปหนุนหัวเนี่ย นั่ง ยินว่าเม่งเอาเสื่อพี่เมย์ไปหนุนหัวนะ
เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
แป๊บนึงมันยังไม่เสร็จ
ฝั่งนี้มันคือดูสั้นกว่าฝั่งนี้วะ
ไหนนะ
จากหน่อย
เนี่ย
มันสิสั้นในบัดที่นี้กูว่านะ
เงยเงยหน้าขึ้นเนี่ย
มึงเอาดีๆนะเพื่อนมึงเล็มไปเล็มมาขึ้นหูกูไม่ได้นะ
หนักอยู่ด้วยนะ
อืม แต่สมพ่อกูหนักหัวเนาะ
อะไร
แม่งบาดที่นี่
เห็นไหมอันนี้แหละ
บานแน่ๆพอแล้วเดี๋ยวมันเด้งขึ้น
นี่ไง
เดี๋ยวสระผมมันเด้งขึ้น
แค่นี้แหละ มาข้างหน้าอันนี้ดู เข้ามาข้างหน้า
มันต้องสไลด์หน้าอีกหรอแค่นี้ก็สไลด์พอแล้วมั้ง แม่นบ่ล่ะเพื่อน
อืม ไม่ต้องเป็นไรหรอกนะให้มันยาวๆอย่างนั้น
อืมพอแล้ว
ไปเป็นผู้เป็นคนขึ้นไง
อืมสวยแล้ว แค่ไม่เหมือนอึ่งอ่าง
โอ้ยดู สบายแล้วเนี่ยตื่น
ไม่เหมือนอึ่งอ่างก็พอแล้ว
ขึ้นมาก็เสยผมเลย
ว้า
โคตรหนัก
ผมกูมีน้ำหนักอยู่นะเนี่ย
นี่เลย
ผมกูไม่ได้ทำสีเลยนะเนี่ย
เราอย่าไปกินมัน ถ้าเรากินแล้วเราจะมีโซเดียม
เอา ถุงมา
ที่เยอะที่สุด
ผมลุกก่อน เอากวาดมากวาด
พี่ไม่อยู่2 วัน
ไม่มี
ไม่ใช่3-4 วันให้ยายบอสกินแต่อาหารเซเว่น
โอ้อันนั้นน่ะ นั่นนะ เออ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอเค แหวบ อืม